สวัสดีค่ะ มาเดินชมนะคะ บรรยากาศตามท้องถนนนะคะ อันนี้ทางที่จะเดินไปนะคะ ไปวัดหรือไปตลาดนะคะ ตอนนี้เราเดินทางกลับนะคะ เราเดินชมบรรยากาศ อันนี้ก็เป็น โอ้ต้นหญ้าขึ้นเยอะแยะเลยนะคะ ก็มีถังขยะเพียบนะ พาไปชมตามท้องถนนนะคะ ว่ามีอะไรที่มันดีๆนะคะ แล้วก็เป็นดอกไม้เขาจะปลูกต้นไม้นะคะ ทุกบ้านเราจะเดินไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านนะคะ นี่นะคะ ทางเดินกลับนะคะ เดี๋ยวไปถึงปากซอยเลยนะ อันนี้เราจะกลับบ้านนะคะ เพราะเราก็เดินชมต้นไม้ อันนี้ก็เป็นต้นไม้เขาปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ ก็งามเหมือนกันนะ งามนะจ๊ะ ก็นี่ก็ช่วงเช้านี้เขา รถมัน เขาจะไม่ใช่นะคะ เขาจะเยอะนะคะข้างนอกอ่ะรถจะเยอะแต่นี้ต้นไม้ แล้วบ้านของคนก็จะยังไม่ตื่นนะคะ เพราะมันยังเช้ามาก เพราะเราไป ตลาดแต่เช้าเลยนะจ๊ะ นี่นะคะ ชมมาเรื่อยๆนะคะ วันนี้เราก็พาเดินชมนะคะ ทางเดินกลับบ้านนะคะ ไปขึ้นมอเตอร์ไซค์นะคะ อันนี้ก็ต้นไม้ขึ้นเต็มเพราะยังไม่มีใครปลูกบ้านนะคะ ก็ขึ้นซะงามเลยนะคะ งามนะคะ เต็มไปหมดขยะขยะก็มีนะคะ นี่นะคะ งามไปหมดนะคะเราก็พาไปดมชมนะคะ ตามบ้านนะคะ นี่คนเขาเก็บขยะนะคะ เก็บขยะก็น่าสงสารเนาะ ตอนนี้น่ะทำไงได้นะคะ ต้อง ปากกัดตีนถีบนะคะ ทำอะไรทำมาหากินอะไรได้ก็ทำนะคะ ค่ะชีวิตคนเราก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะ ทำอะไรก็เถิดขอให้เป็นงานที่สุจริตนะคะ นี่ค่ะ มาดูต้นไม้นะคะ เราพาเดินชมไปเรื่อยๆจะไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์นะคะ แต่ละบ้านก็ปิดนะคะ แล้วก็จะถึงปากซอยนี้เดี๋ยวเราก็จะเรียกมอเตอร์ไซค์กลับบ้านแล้วนี่ก็ เขาปลูกในอ่างนะคะ ต้นไม้ดอกไอ้ต้นไม้หรืออะไรเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มาชมที่บ้านดีกว่านะ อันนี้ก็ต้น ผักชีฝรั่งนะคะ ใบเลื่อยนะคะ กระถางนี้นะคะ ใส่ปลูกมาตั้งนานไม่เคยขึ้น แต่งวดนี้ขึ้น เพราะเรานะคะเอา ไปรากของเขาเนี่ยไปเสียบเอาไว้ในนี้นะคะ ไปเสียบเอาไว้นะคะ ก็เป็นรากนะคะรากของผักชีฝรั่งเขางามเลยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ไม่เคยขึ้นเลยปลูกอะไรตรงนี้ไม่เคยขึ้นกระถางนี้แต่วันนี้กระถางนี้ขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ และ Subscribe ให้ด้วยนะคะเอา เราจะพูดไปเรื่อยๆนะคะนี่ผักชีฝรั่งนะคะปลูกขึ้นนะคะเราเอารากมาติดเอาไว้นะคะ รากมาเอาไว้นะคะเพื่อเขาจะให้เขางามนะคะมันดูแล้วมันก็สดชื่นนะคะต้นไม้นะคะปลูกหนึ่งกระถางนะคะกระถางนี้เพิ่งขึ้นนะคะขึ้นได้งามดีมากในกระถางเล็กนะคะทุกครั้งเอาผักชีอะไรปลูกก็ไม่ขึ้นแต่งวดนี้ขึ้นเพราะเรารดน้ำข้าวค่ะ รดน้ำข้าวลงไปนะคะตอนนี้ก็เดินชมจากตลาดมาแล้วก็มาถึงมาชมต้นไม้ที่บ้านนะคะนี่แหละค่ะ ชีวิตคนเรานะคะ ต้องสู้สู้และอดทนนะคะมีอะไรปลูกได้แล้วก็ปลูกนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะคะสวัสดีค่ะ